คนแรกที่จะมาเปิดงานในวันนี้
ครับ
อยู่กับเราแล้วครับ หมายเลขเจ็ดพี่รสนา
เชิญเลยครับ
เชิญครับพี่ครับ
กลางเวทีเลยครับพี่รสนาครับ
ครับผม
มีเวลาสามนาทีนะต้องย้ำนิดนึงว่าถ้า
หันไปทางไหน
ทางนี้จ้ะพี่
ครบ <laughs> ทางนี้ครับทางนี้ครับ
โอเค โอเคโอเค
ฮะ
ถ้าครบสามนาทีนะครับพี่รสนาทุกทุกท่านด้วยนะฮะไมค์จะดับทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพูดทุกอย่างนำเสนอทุกอย่างภายในสามนาทีเท่านั้นครับ
วันนี้
ไมค์จะดับเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดไมค์ดับแล้วพี่ยังไม่ลงจะมีคนอุ้มลงไปเลยนะฮะ ห้ามดื้อห้ามซนห้ามเกินเวลาเด็ดขาด
วันนี้เสนอด้วยวิดีทัศน์ค่ะ
โอ
อุ้ย
ด้วยวิดีทัศน์ค่ะ
้ โอเค
ครับ
ฮะก็น่าจะอยู่ในสามนาทีนะคะคือเมื่อกี้พูดกันว่าเมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้วบอกว่าเปิดตัวด้วย
ครับ อืม
กรุงเทพมีทางออกบอกรสนาปีนี้กรุงเทพต้องหยุดโกงค่ะหยุดโกงกรุงเทพเปลี่ยนแน่
ครับ เอ
อ่า
ขอเสนอวิดีทัศน์เลยค่ะ
อ
โอเคอ่ะเพราะนั้นพร้อมแล้วนะครับพี่รสนาพร้อมนะครับ
ครับ
โอเค
เริ่มได้ครับ
กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของแดนสยามเมืองยิ้มเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่งเมืองแห่งความศิวิไลความฝันของเราหลายคนเริ่มต้นจากที่นี่และก็จบลงที่นี่เช่นกันเราเองก็มีความฝันเราเชื่อว่าวันหนึ่งกรุงเทพของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชื่อว่าการเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองการโกงเงินทอนคอร์รัปชันจะต้องจางหายไปเราเชื่อว่าทุกคนจะได้รับสวัสดิการที่เท่าเทียมมีสุขภาวะที่ดีทั้งร่างกายจิตใจสังคมสิ่งแวดล้อมและปัญญาเราไม่ใช่ใครที่ไหนเราอยู่ด้วยกันมานานเกือบเจ็ดทศวรรษเราเป็นอิสระเราไม่เคยต้องการการสนับสนุนจากพรรคการเมืองโดยเฉพาะในการเมืองท้องถิ่นหรือกลุ่มนายทุนที่หวังเพียงผลประโยชน์ส่วนตนเพราะเราเข้าใจในปัญหาเราเข้าใจในความทุกข์ยากเราเข้าใจในความลำบากที่จะใช้ชีวิตเพียงเพื่อให้อยู่รอดไปวันๆในเมืองกรุงทั้งคนพื้นเพกรุงเทพและคนหนุ่มสาวลุงป้าน้าอาที่มาจากจังหวัดต่างๆก็ล้วนเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรายังมีคนในครอบครัวอีกมากที่ต้องการความช่วยเหลือถ้าคุณยายไม่มีเงินกินข้าวหรือเลี้ยงหลานเราไม่เคยนิ่งเราไม่เคยหยุดเราจะทำไม่เพียงแค่เข้าใจเราเคยทำมาแล้วปกป้องการทุจริตงบยา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านที่ประชาชนคนธรรมดาทำให้รัฐมนตรีติดคุกถูกยึดทรัพย์เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็ทำมาแล้วหยุดการแปรรูปกฟผ.กว่า สามจุดสี่ ล้านล้านก็ทำมาแล้วรวมถึงการได้รับเลือกเป็นสวกรุงเทพถึงสองครั้ง เรามีวันนี้ได้เพราะครอบครัวนี้มอบสิ่งที่พิเศษให้กับเรา และถึงเวลาที่เราจะมอบสิ่งที่เราได้รับกลับคืนสู่ครอบครัว ถึงเวลาที่เราจะหยิบยื่นโอกาสและความฝันให้กับครอบครัวของเรา ถึงเวลาที่เราจะช่วยกัน ช่วยกันทำให้ความเชื่อและความฝันกลายเป็นจริง ไม่ใช่เพียงวาทกรรมที่พูดแล้วทำไม่ได้ เพราะเราเชื่อว่าข้างนอกนั้นมีครอบครัวของเราที่พร้อมจะเสียสละความสะดวกสบายของตน เพื่อขับเคลื่อนเมืองกรุงของเราไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน โปร่งใส และเปิดโอกาสให้สมาชิกในครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อความสุขของพวกเรา เพื่อรอยยิ้มของประชาชน เพราะเราเชื่อว่ากรุงเทพไม่ใช่สถานที่ ไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวง ไม่ใช่ดินแดนแห่งการโกงกิน ไม่ใช่บริษัทแสวงหากำไร และไม่ใช่พื้นที่ตักตวงผลประโยชน์ แต่กรุงเทพคือ พวกเราทุกคน
เออหมายเลขเจ็ดพี่รสนา
คุณค่ะ หมดเวลาแล้วนะ
ว้าว ฮะเดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่คุยกันก่อน ก็ใช้สามนาทีในการนำเสนอเป็นเหมือนภาพยนตร์สั้น เป็นเหมือนสารคดี
ค่ะ
ส่วนเจ้าตัวก็ยืนเก๊กสวยๆ อย่างเดียวเลยนะฮะ
เอาแบบนั้นเน็กแหละ
โอเค
<laughs>
พอใจในวิธีการนี้
ค่ะ
และนี่ก็คือทุกอย่างที่อยากจะพูดในวันนี้
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับ ขอให้โชคดีนะครับ หมายเลขเจ็ดพี่รสนา